สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆชาวหลบเมืองนะคะ เข้าสู่จังหวัดเลย จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยค่ะ ที่อุดมไปด้วยความสวยงามจากธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่นที่โดดเด่นทรงคุณค่าค่ะ และถ้าพูดถึงเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยคงจะนึกถึงสถานที่หลบเมืองอย่างเชียงคาน หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเลยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะครีมจะพาทุกคนมาเสาะหาของกินอร่อยๆที่นี่กันค่ะกับจังหวัดที่มีทั้งอาหารพื้นบ้านอร่อยๆ และอาหารตาอย่างวิวทิวทัศน์สวยๆ กับบรรยากาศวิถีชุมชนที่เรียบง่าย ที่หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำจังหวัดเลยกันค่ะ อากาศเย็นๆยามเช้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครีมจะพาทุกคนไปกินของอร่อยกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าของอร่อยที่ครีมจะพาไปกินเนี่ยไม่ใช่ของอร่อยธรรมดานะ เพราะว่าเป็นอาหารพื้นบ้านค่ะ ตามแบบฉบับของชาวไทยดำนั่นเอง อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจะอร่อยขนาดไหน ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนอาหารที่ครีมจะพาทุกคนมาทานในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกก่อนเลยนะ ต้องบอกเลยไม่เคยกินมาก่อนเลย อันนี้นะคะก็คือจุ๊บผักค่ะ มาที่เมนูที่สองนะคะ ลาบมะเขือขื่น มาที่เมนูที่สามนี่ซัวไก่บ้านค่ะทุกคน มาที่เมนูสุดท้ายนะคะ นี่ส้มตำมาเลยทั้งทีก็ต้องกินส้มตำนะคะ ส้มตำไม่ต้องอธิบายมากหรอกเนาะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่นะคะ แซ่บๆเลยจ้า และที่นี่นะคะก็คือหมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ที่ขึ้นชื่อของเชียงคาน เดิมทีแล้วนะคะ ชาวไทยดำเนี่ยอพยพมาจากเมืองเชียงขวางประเทศลาวค่ะ ในหมู่บ้านนะคะก็จะมีกิจกรรมสาธิตต่างๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้สัมผัสและก็เรียนรู้วิถีชีวิตพื้นเมืองของชาวไทยดำในหมู่บ้านได้อย่างใกล้ชิดค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อของฝากที่นี่กันค่ะ อุ้ยทุกคน เดี๋ยวคิมไปดูนะคะ ว่าจะมีชุดอะไรสวยๆ คิมไว้ถ่ายเซลฟี่บ้างไปเร็ว และตอนนี้ค่ะครีมก็อยู่กับคุณแม่สำราญและพี่นกนะคะ ซึ่งเป็นประธานค่ะ แล้วก็ฝ่ายการตลาดค่ะ ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาปานาดแห่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ เล่าถึงประวัติความเป็นมาของที่นี่หน่อยค่ะ
หมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำ เราเรียกตัวเองว่าหมู่บ้านวัฒนธรรมไทยดำเนาะ เพราะว่าบรรพบุรุษของเราโยกย้ายถิ่นฐาน ก็คือมาสร้างบ้านเรือนแถวนี้
อืม
ก็ประมาณร้อยเก้าปีนะหมู่บ้านนี้ที่ก่อตั้งมา เราก็สืบสานเรื่องของวัฒนธรรม ไม่ใช่ว่าเราไม่ถือพุทธ พุทธเราก็ถือ แต่ว่าไทยดำเราก็ถือถือผีบรรพบุรุษ
อืมอืม
เพราะว่าไทยดำเลี้ยงผีเรือนเนาะ
ก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องประวัติความเป็นมา แล้วเมื่อกี้นะคะ ครีมเข้ามาต้องขอบอกเลยค่ะว่าผ้าของเขาเนี่ยสวยมากแล้วก็ลายสวยมาก ชุดแต่ละชุดก็สวยมากอยากทราบจังเลยค่ะว่าผ้าแต่ละตัวเนี่ยเรียกว่าอะไรคะแล้วก็มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ผ้าของเราแต่ละตัวเนาะก็อย่างจะมีผ้าเปียวผ้าเปียวอย่างที่ของแม่เนี่ยคือใช้โพกศีรษะนะคะผ้าเปียวบอกใช้โพกหัวผ้าซิ่นก็จะมีผ้าลายแตงโม
อืม
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีผ้าลายลอง แล้วก็จะมีนางหาร แต่ที่โดดเด่นของเราที่ขึ้นชื่อคือผ้าลายนางหารนะคะผ้าลายนางหารเนี่ยก็จะมีห้าลายในหนึ่งผืน
อืม ค่ะ
จะมีลายหมี่สามลาย ยกขิดสองลายเป็นห้าลาย
อืม
สีก็จะมีห้าสี จะต้องครบห้าสีห้าลายนะคะ ในหนึ่งผืนตามเอกลักษณ์ตามเบ้าเดิมเลย
อืม บอกเลยนะคิมเห็นแล้วสวยมากๆเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้นะคะแอบเห็นป้ายของกรมการค้าภายในด้วยอยากทราบจังเลยค่ะว่ากรมการค้าภายในค่ะเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
เยอะเลยค่ะ กรมการค้าภายใน เพราะว่า เอ่อ เมื่อก่อนเราก็เป็นแค่หมู่บ้าน เป็นชุมชน เป็นกลุ่มเล็กๆ คือเราไม่ได้เก่งเรื่องการตลาด อันดับแรกเลยมาช่วยเราเรื่องการตลาดนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องการต่อยอด แต่ยังคงไว้ด้วยเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของไทยดำ ต่อยอดจากผ้าเปียวเป็นชุด เป็นเสื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตัดรวมกันเป็นชุดสำเร็จ เป็นชุดสำหรับวัยรุ่น จากเมื่อก่อนที่เป็นผ้าผืนอย่างเดียว
อืม
ก็เป็นชุด เป็นนุ่ง เป็นกางเกง เป็นเสื้อได้หมดเลย
ก็เรียกได้ว่าเข้ามามีส่วนช่วยเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่สำราญแล้วก็พี่นกมากๆค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวครีมจะไปดูนะคะว่าจะมีชุดไหนถูกใจครีมเดี๋ยวครีมจะเอาไปถ่ายเซลฟี่เดี๋ยวให้คุณแม่กับพี่นกช่วยเลือกด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองไปเลือก
ค่ะค่ะให้พี่นกเป็นคนเลือกเนาะ
<laughs> ได้เลยค่ะไปทุกคนไปลองกัน
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาด เป็นหนึ่งในโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายค่ะ ที่กรมการค้าภายในเข้ามาช่วยส่งเสริมและพัฒนา โดยเชิญดีไซเนอร์นะคะ ที่มีชื่อเสียงอย่างอาจารย์ช้าง หรือคุณศักดิ์จิระเวียงเก่าค่ะ ดีไซเนอร์หรือผู้ก่อตั้งแบรนด์ By สี Creation นะคะ มาออกแบบคอลเลกชันสินค้าใหม่ค่ะ อย่างชุดโมเดิร์นไทยทรงดำ โดยการนำผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยทรงดำนะคะ มาประยุกต์ต่อยอดค่ะ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นอัตลักษณ์ของไทยดำบ้านนาป่าหนาดนั่นเอง สอนการทำ pattern นะคะ ที่ฉีกออกจากรูปแบบเดิมๆ มีการออกแบบโลโก้ใหม่ สร้างเป็นแบรนด์ ไอ เอ็ม ค่ะ ที่มีความหมายถึงเฮือนพ่อเฮือนแม่ในภาษาไทยดำค่ะ มีการตกแต่งมุมไฮไลท์ของร้านที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ให้มีความน่าสนใจ แล้วก็จัดทำแผ่นพับค่ะ เพื่อการเผยแพร่วัฒนธรรมเรื่องราวน่าสนใจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาด อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมนะคะ ช่องทางการจัดจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์ ออฟไลน์ พัฒนาเพจ Facebook เฮือน ไอ เอ็ม แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาคนไทยดำ ผ้าทอมือนางหาร วิถีชีวิตไทยดำ และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จะทำป้ายหมู่บ้านทำมาค้าขาย และจุดเช็คอินเก๋ๆไว้ถ่ายรูป รวมถึงป้ายบอกทางเพื่อการเข้าถึงของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สร้างสรรค์โดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์